สวัสดีสบายดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันพุธที่ 6 เมษายน 2022 ท่ามกลางบรรยากาศบนตลาดคริปโตเคอเรนซีที่อาจจะยิ้มยากนิดนึงนะเพื่อนๆ หลายคนอาจจะถอนหายใจบ่อยหน่อยนะครับวันนี้ เอาละวันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของ Charles Hoskinson กับ Snoop Dogg มาไลฟ์สดด้วยกันบน Twitter นะเพื่อนๆ นี่คือไฮไลท์ของวันนี้นะครับ ต้องขอเรียนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าการไลฟ์สด 1 ชั่วโมงเนี่ยเป็นอะไรที่น้ำน้ำทั้งนั้นเลย แต่เป็นน้ำที่ดีนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมาสัพเพเหระในเรื่องของคุณไมเคิลเซเลอร์นะครับ ซื้อ Bitcoin เพิ่ม พี่อีลอน มัสอยากจะเปลี่ยนแปลง Twitter ยังไง แล้วก็ El Salvador สั้นๆ นิดนึงนะครับ เขาบอกว่าตั้งแต่รับ Bitcoin เนี่ยมี นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ประโยชน์เยอะแล้วก็เอาเงินเข้าประเทศมาเยอะมากขึ้นนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ Clay Nation ก่อนใครที่ตามเรื่องนี้อยู่นะครับ โดยเฉพาะสาย NFT ของ Cardano เนี่ย ก็ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันมีประกาศว่า Snoop Dogg จะมาเจอกับคุณ Charles Hoskinson แล้วก็จะมาเจอกับ NFT Project ที่ชื่อว่า Clay Nation นะครับ Clay Nation เขาเป็นเจ้าภาพจัดงานไลฟ์สด ซึ่งผมก็ตั้งหน้าตั้งตาเตรียมปากกากระดาษ แล้วก็จะจดมาอธิบายมาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่ามันมีอะไรเนื้อๆแต่อย่างที่เรียนมันน้ำๆทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆ เปิดประเด็นมาเนี่ยคุณ Charles Hoskinson แกถามบอกว่าสรุป Clay Nation คืออะไรนะครับ ทางฝั่ง Clay Nation เขาบอกว่า Clay Nation เนี่ยเป็น NFT Project ที่เราเพิ่งเริ่มเมื่อปีที่แล้ว เสียงของ Clay Nation เนี่ยตอนเขาคุยกับคุณ Charles Hoskinson เนี่ยคือเสียงเขาตื่นเต้นมากๆนะเพื่อนๆ ก็ คุณ Charles Hoskinson แกก็บอกว่าCardano เนี่ยมีโปรเจกต์เป็นพันๆ ตามสไตล์แกนะฮะ มีโปรเจกต์เป็นพันๆ มี NFT เนี่ยออกมาแล้ว 4 ล้านผลงานได้นะครับ ผมเคยเห็นงานของ Clay Nation นะ คุ้นตาผมอยู่รู้สึกว่าเคยเห็นใน Twitter ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ สักพักหนึ่งแชมป์ก็เข้ามานะครับ อย่าลืมนะครับ มีหลักๆก็จะมี 4 คนนะเพื่อนๆ มีคุณ Charles Hoskinson มี Snoop Dogg มีแชมป์ซึ่งเป็นลูกชายของ Snoop Dogg นะครับ แล้วก็ทางฝั่ง Clay Nation ซึ่ง Clay Nation เนี่ยจับมือกับSnoop Dogg แล้วก็ลูกชายของ Snoop Dogg จะมาทำในเรื่องของ NFT Project ด้วยกันดนตรีแล้วก็ต่างๆ นานานะเพื่อนๆ พอแชมป์ลูกชายของ Snoop Dogg เข้ามานะครับ คุณ Charles Hoskinson แกก็ถามเลย ถามประมาณว่าแชมป์แล้วแชมป์เล่นคริปโตหรือเปล่านะครับ ทันทีทันใดนะครับ ลูกชายของ Snoop Dogg ตอบว่า เล่นคริปโตและ Cardano เป็นโปรเจกต์แรกเลยที่ผมเข้ามาศึกษานะครับ คือผมไม่รู้ว่า ลูกชาย Snoop Dogg ตอบเป็นมารยาทหรือเปล่า แต่เป็นอะไรที่แกตอบดีมากๆนะครับ แชมป์ ลูกชายของ Snoop เนี่ยก็ชมคุณ Charles Hoskinson บอกว่า เนี่ยผมติดตามคุณนะ แล้วผมเห็นสิ่งที่คุณทำในแอฟริกา เห็นโปรเจกต์ต่างๆ ที่คุณกำลังจะพยายามเปลี่ยนโลกเนี่ย คุณคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมยืนอยู่จุดนี้ของวงการคริปโตเคอเรนซีและอีกไม่นานผมกับฝั่ง Clay Nation เนี่ยก็จะทำโปรเจกต์ร่วมกันบนบล็อกเชนของคุณ ผมรู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ และสักพักนี่ผมรวบรัดเลยนะเพื่อนๆ สักพัก Snoop Dogg ก็เข้ามา Snoop Dogg เข้ามาก็นะฮะ พูดกันทั้งหมดเนี่ยมีคำหยาบเยอะแล้วก็เป็นน้ำน้ำเยอะนะครับเขาก็พูดถึงวงการดนตรีว่าวงการดนตรีเนี่ยศิลปินถูกเอาเปรียบผมอยู่ในวงการนี้มานาน ผมเห็นอะไรที่มันไม่แฟร์เยอะกับศิลปิน วงการจะจับเซ็นสัญญาบ้างอะไรบ้าง แล้วเชื่อว่าบล็อกเชนเทคโนโลยีมันจะมาเปลี่ยนตรงนี้ รวมไปถึงทั้งหมดก็จะพูดถึงในเรื่องของนโยบายรัฐมาด่ารัฐบาล พูดในเรื่องของภาษีนะครับ แล้วก็ สงครามนะครับ การเหยียดสีผิวและสิ่งต่างๆ ที่มันไม่ดีที่กำลังเกิดขึ้นในโลกใบนี้ Snoop Dogg ก็บอกว่าชอบวงการคริปโตเคอเรนซีเพราะว่าชุมชนคริปโตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นกลุ่มคนที่สร้างสรรค์ แล้วก็ไม่ชอบในเรื่องของความรุนแรง ไม่มีใครเห็นด้วยในเรื่องของสงครามอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ ก็ Snoop Dogg เขาก็จบท้ายประมาณว่าไอ้โปรเจกต์เหล่านี้ผมก็จะให้ลูกผมทำนะ Snoop คุยกับ Charles Hoskinson บอกเนี่ยผมก็จะให้ลูกผมทำแล้วผมก็อยู่เบื้องหลังให้เด็กรุ่นใหม่เขาได้ใช้ความสามารถนะครับ คุณ Charles Hoskinson แกก็ปิดท้ายนะประมาณว่าถ้าพวกคุณต้องการอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย Snoop Dogg แชมป์แล้วก็ทาง Clay Nation เนี่ยบอกผมเลย เดี๋ยวผมจัดให้ทุกอย่างนะถ้าผมทำไม่ได้เนี่ยผมมีพรรคพวกที่ทำได้ทุกอย่างขอให้บอกผมนะครับ ตามสไตล์คุณ Charles Hoskinson แล้วก็ การประชุมก็เหมือนกับ จบลงในลักษณะของการ ทุกอย่างมันไม่เป็นทางการเลยเพื่อนๆ เหมือนกับที่ผมแปลให้เพื่อนๆฟังเนี่ยนะฮะทุกอย่างเป็นอะไรที่ เหมือนกับเป็นการเป็นมิตรสัมพันธ์มากกว่าเป็นการสร้างเหมือนกับสัมพันธไมตรีระหว่างแรปเปอร์ยุค 90 ในตำนาน Snoop Dogg แล้วก็ Cardano Project แล้วก็ NFT Project ของClay Nation นะฮะ คือ ต้องอธิบายนิดนึงเพื่อนๆ คนที่อยู่สาย NFT เนี่ยนะฮะก็จะมองตรงนี้อีกมุมมองหนึ่งนะฮะว่าโปรเจกต์จะออกมาเป็นยังไง จะร่วมงานกันยังไง ผลงานเพลงในเรื่องของ ลิขสิทธิ์ในเรื่องของมันจะมาแก้ปัญหานั้นยังไง ในเรื่องของNFT มันจะออกมาในลักษณะไหนระหว่าง Snoop Dogg กับ Clay Nation ซึ่งหลายคนก็ยังแบบมึนๆอยู่นะฮะ แต่ ในมุมมองของผมเนี่ย ผมเรียกว่ามุมมองของพ่อค้าดีกว่าผู้ที่ซื้อมาขายไปเนี่ย สิ่งที่ผมจับตามองก็คือในเรื่องของเทรนด์นะฮะหลายคนที่ตามช่องนี้รู้อยู่แล้ว ผมจะดูว่ายอดวิวเท่าไหร่นะครับความรู้สึกของคนที่เข้ามาดูเป็นยังไงจำนวนคนที่เข้ามาดูเยอะไหมมันสร้างความตื่นเต้นให้กับ Cardano ไหมนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่า NFT Project ของ Cardano เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้ามาช้า Metaverse ก็ช้านะครับแต่การที่เขามาจับมือมาคุยกันตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะกับลูกชายของ Snoop Dogg แล้วก็คุณ Charles Hoskinson เนี่ย คือ2คนคุยกันเหมือนกับถ้าภาษาชาวบ้านไทยก็ประมาณว่าศีลเสมอกันนะเพื่อนๆคุยกันแบบว่าลงคอแบบลงตัวพอสมควรเลย ทำให้ผมแบบว่า รู้สึกสบายใจและอุ่นใจที่จะเข้ามา เพิ่มพอร์ตการลงทุนกับฝั่ง NFT มากขึ้น ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยอย่างโปรเจกต์ Metaverse ของ Cardano อย่าง Pavia อย่างเงี้ยเดาว่าทางลูกชายของ Snoop Dogg ก็ต้องเข้ามาในอนาคตเดาอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ผมก็เข้าไปดู floor price ของฝั่งClay Nation เนี่ยซึ่งผมตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะพอประชุมเสร็จมันจะมีการ dump ราคาหรือเปล่า ปรากฏว่าก็ไม่นะเพื่อนๆ Clay Nation เนี่ย ก็ volume 24 ชั่วโมงเขาก็เพิ่มขึ้นเรียกว่า 200 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ คือผมอยากจะรู้ว่าไอเนี่ยมันเป็น hype ที่แบบลักษณะ pump และ dump หรือเปล่านะเพื่อนๆในมุมมองของอย่างที่เรียนพ่อค้าเพราะในเรื่องศิลปะเนี่ยเพื่อนๆผม วาดพระอาทิตย์ยังวาดไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่า ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ ทำให้คนที่เป็นสาย NFT ฝั่ง Ethereum เนี่ยจะต้องเริ่มเข้ามาสนใจแล้วว่าSnoop Dogg เขามาทำอะไรตรงนี้ ลูกชายของ Snoop Dogg ตอนนี้คุยกับคุณ Charles Hoskinson ก็เหมือนกับ เข้าขากันได้ดีอ่ะเพื่อนๆนะโดยรวมเนี่ยเป็นน้ำแต่เป็นน้ำที่ดีที่ผมชอบนะครับไม่มีอะไรเป็นทางการทั้งสิ้นมันเหมือนกับพวกเราแบบไปเจอรุ่นพี่หรือไปเจอคนที่แบบอยากจะร่วมโปรเจกต์ด้วยแล้วก็แบบเหมือนกับดูเชิงกันนะเพื่อนๆนะสไตล์คุณ Charles Hoskinson เปิดประเด็นมาแกก็เหมือนเดิมอ่ะนะฮะ Cardano มีโปรเจกต์เป็นพัน NFT เนี่ยมีเป็นล้าน <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับก็เอาละนะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปกับผลงานถ้ามีอะไรดีๆผมจะมาอัปเดตแน่นอนนะเพื่อนๆการประชุมหรือการไลฟ์สดทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ1ชั่วโมงนะครับลองไปตามดูภายใต้บัญชีของ Charles Hoskinson นะครับถ้าใครอยากจะเข้าไปฟังไลฟ์สดนั้น เอาละเรื่องนั้นจบไปนะครับ มาพูดถึงคุณไมเคิลเซเลอร์จาก MicroStrategy นิดหนึ่งนะเพื่อนๆสรุปสั้นๆคือแกซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก 4,167 Bitcoin ราคาถัวเฉลี่ยอยู่ที่ 45,714 ดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าทั้งหมดกว่า 190 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อนๆทำให้ขณะนี้นะครับ MicroStrategy มี Bitcoin ทั้งหมด 129,218 Bitcoin ผู้ชายคนนี้นะเพื่อนๆ ผมเข้าไปฟังแกเรียกว่าแทบจะทุกวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดการถูกสัมภาษณ์เนี่ย คือแกเป็นผู้ชายที่แบบลึกอะเพื่อนๆ แกรู้ลึก แกเป็นอีก ทุกคนต้องมีเพื่อนแบบนั้นอะนะที่แบบลึกกับทุกเรื่องนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ยอมรับเลยว่า แกติด Bitcoin จริงๆเพื่อนๆ ติดแบบถ้ำกระบอกก็เอาไม่อยู่นะฮะ มาพูดถึงผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Twitter นะครับ พี่อีลอน มัสก์ของเรา แกบอกว่าหนึ่งในปัญหาที่แกรำคาญที่สุดบน Twitter ก็คือพวก crypto spam bot นะครับ และแกสัญญาว่าแกจะแก้ปัญหานี้แน่นอนแกเป็นหุ้นส่วนใหญ่แล้วเสียงส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องมาจากฝั่งแกนะเพื่อนๆ ผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีนะครับ เพราะอะไรยกตัวอย่างเมื่อเช้านี้ผมตื่นมาแบบสลึมสลือนะครับ แล้วผมก็ปัด Twitter ไปเรื่อยๆ ผมไปเจอบัญชีหนึ่งที่เป็นบัญชีของช่องที่ผมตามอยู่ชื่อช่อง The Moon เขาเขียนมาบอกว่าเนี่ยตอนนี้ XRP กำลังจะมี AirDrop นะครับกำลังจะแจก AirDrop ซึ่งความที่ผมสลึมสลือเพื่อนๆ ผมยังเกือบจะเชื่อเลยนะครับจนกระทั่งผมไปเห็นลิงก์แล้วผมมาเช็คดูทีอ้าวมันเป็นบัญชีปลอมนี่หว่านะฮะคือนึกภาพว่าผมเนี่ยเป็นคนทำ YouTube คุยกับคนเป็นร้อยเป็นพันเตือนเพื่อนๆว่าระวังในเรื่องการเข้าไปกดอะไรซีซัวแต่ผมยังเกือบโดนเลยเพื่อนๆ เพราะนั้นมือใหม่จะเป็นยังไง แล้วจะมีคนที่โดนหลอกขนาดไหน นึกภาพว่าคนเพิ่งตื่นหรือคนแบบเพิ่งกินเบียร์ไป 2-3 กระป๋องเนี่ยอาจจะเผลอกดลิงก์ซีซัวตื่นเช้ามาอีกทีเหรียญหายหมดกระเป๋า เพราะฉะนั้นระวังกันให้ดีนะเพื่อนๆในเรื่องของ AirDrop เนี่ยอย่าไปเสียดายอะไรทั้งสิ้นนะครับ จริงๆแล้วมันยิบย่อยเท่านั้นเองเพื่อนๆ ถ้าเป็น 2-3 ปีก่อนเนี่ยผมจะเอามาแบ่งปันเลยว่าที่ไหนมีบ้างที่ไหนมีบ้าง เพราะว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เกิดคนพันคนฟังผมแล้วมีคนนึงไปกดแบบพลาดแล้วแบบเงินหายหมดกระเป๋าเนี่ยคือผมไม่อยากจะแบบได้ยินอะไรแบบนั้นนะเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเจออะไรที่ต้องดาวน์โหลดเนี่ยหลีกเลี่ยงเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ NFT หรืออะไรกระเป๋าที่เป็น Chrome Extension เนี่ยดูแลกันให้ดีเพื่อนๆนะครับ มาพูดถึง El Salvador สั้นๆนิดนึงนะครับ ก็กระทรวงการท่องเที่ยวของ El Salvador เนี่ยเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ประเทศเขาเปิดรับใช้ Bitcoin เป็น legal tender หรือชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ เดิมทีคนที่เข้ามาในประเทศ El Salvador เนี่ยใช้เงินประมาณ 100 ถึง 150 ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเกิน 200 ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน ผมอ่านข่าวแบบนี้ผมอดคิดไม่ได้นะเพื่อนๆ อดคิดไม่ได้ว่าทำไมไม่ใช่สมุยทำไมไม่ใช่เชียงใหม่ทำไมไม่ใช่เกาะช้างทำไมไม่ใช่พัทยาทำไมไม่ใช่ ที่หนึ่งในประเทศไทยที่ทำให้วงการท่องเที่ยวเราลอง test สักเดือนหนึ่งให้ต่างชาติเอาเงินมาใส่บ้านเราให้เยอะๆเพื่อนๆนะครับแล้วคนที่อยู่ในแวดวงอาชีพการท่องเที่ยวเนี่ยสุดท้ายเขาก็เอาเงินมาใช้ในเมืองก็มาวนอยู่กับพวกเราอ่ะเพื่อนๆนะครับมาซื้อก๋วยเตี๋ยวมานั่งแท็กซี่มาซื้อเสื้อผ้ามาเดินจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็วนอยู่กับคนในประเทศไทยเนี่ยเพื่อนๆน่าจะลองดูสักเดือนนะเนี่ยผมเห็นประเทศที่เขารับ Bitcoin เนี่ยมันมีผลดีกับนักท่องเที่ยวไงแล้วนึกภาพนะนักท่องเที่ยวเพื่อนๆนึกภาพเวลาเราจะไปเที่ยวเนี่ย เราแพ็คกระเป๋านะแพ็คกระเป๋าเสร็จทำอะไรต่อเอาไปแลกเงินเอาเงินไปเปลี่ยนบางคนก็ถือเอาจะเอาบัตรเครดิตไหนไปบัตรเดบิตไหนไปนึกภาพว่าเราไปเที่ยวเนี่ยแค่เอา มือถือไปเนี่ยแล้วก็ไปเนี่ย Lightning Network เราสามารถไปสแกนจ่ายได้เลยมันปลอดภัยกว่าขนาดไหนเพื่อนๆนะครับ อยากให้คือทุกอย่างมันมีผลเสียผมเชื่อว่ามีผลเสียบานเลยเพื่อนๆการรับ Bitcoin เนี่ยแต่ถ้ามาชั่งน้ำหนักกันแล้วอะนะฮะมันผลดี มันเยอะกว่าผลเสียเยอะนะครับเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะเพื่อนๆการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม